ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการผลิต กระแสไฟฟ้า กับเรื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะเราจะมาดูว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างไรมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะเป็นการเรียนภาคทฤษฎีเนาะ พลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ทุกวันนี้นะคะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะซึ่งพลังงานไฟฟ้าที่เราเรียนไปเมื่อวานเนี่ย เราบอกว่าเป็นพลังงานไฟฟ้าที่อาจจะกลายมาเป็นปัจจัยที่5ในการใช้ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่นอกเหนือจากปัจจัย4นะคะซึ่งเด็กๆก็เห็นด้วยว่าพลังงานไฟฟ้าน่าจะกลายมาเป็นปัจจัยที่5นะคะเพราะว่ามันมีความสำคัญมาก เราสามารถที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าในแต่ละวันตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะคะเรามาดูว่ามันมีการผลิตมาได้อย่างไรนะคะ ไฟฟ้าคืออะไรเขาบอกว่าไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปหนึ่งนะคะที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปอื่นๆ ได้หลากหลายรูปแบบตามที่เราเรียนมาเช่น พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนพลังงานกลพลังงานแสงพลังงานเสียงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนไปแล้วนะคะพลังงานไฟฟ้า จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทำงานได้ที่สำคัญคือจะอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ในแต่ละวันนะคะอันนี้คือพลังงานไฟฟ้านะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเรื่องของว่าพลังงานไฟฟ้าผลิตมาได้อย่างไรนะคะใช้อุปกรณ์อะไรในการผลิตเรามาดูแบบฝึกที่จะนำเข้าสู่การเรียนรู้ของเราก่อนนะลูกนะคะเด็กๆ เปิดใบงานไปหน้า161เลยค่ะลูกหน้านี้เลยนะคะ หน้า161ค่ะ เจอยังลูก เจอแล้วนะคะ เสร็จแล้วดู กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้ก็คือกิจกรรมลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงไปในประโยคให้สมบูรณ์สามารถเลือกซ้ำได้นะคะโจทย์เขาบอกว่าสามารถเลือกซ้ำได้โดยนะคะประโยคหรือคำที่จะให้เด็กๆนำไปเติมในประโยคนี้จะมีอยู่ทั้งหมด4คำนะคะคำแรกก็คือสนามแม่เหล็ก คำที่2ก็คือไดนาโมนะคะคำที่3คือขดลวดทองแดงแล้วก็คำที่4ก็คือไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเลือกว่าเราจะเอาคำไหนไปเติมในช่องไหนนะคะ จากภาพนี้ ภาพนี้นะคะเห็นไหมภาพนี้คืออะไรคะช่วยกันตอบสิคะลูก
ไดนาโม ไดนาโม
ภาพนี้คือ
ไดนาโม
ไดนาโม
ไดนาโมค่ะ
ภาพนี้คือไดนาโมเก่งมากนะคะช่วยกันตอบภาพนี้คือไดนาโมค่ะเก่งมากลูก นะคะ ไดนาโมใช้ในการผลิตอะไรเอ่ย
ผลิต
กระแสไฟฟ้าค่ะ
กระแสไฟฟ้าอย่างเช่นกังหันลมใช่ไหมครู
ไดนาโมใช้ในการผลิต ไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้น ไดนาโม จะอาศัยหลักการเคลื่อนที่ของอะไร คำตอบที่เหลือสองอย่าง เคลื่อนที่ของอะไร
สนามแม่เหล็กค่ะ
สนามแม่
สนามแม่เหล็กยังไม่ถูกค่ะโดยอาศัยหลักการเคลื่อนที่ของ
ขดลวดทองแด
สนามแม่เหล็ก
ขดลวดทองแดงนะคะอาศัยการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงข้างในไดนาโมนี่จะมีขดลวดทองแดงเดี๋ยวเราจะดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ
ง
ตัดกับอะไรคะคำตอบสุดท้าย
สนามแม่เหล็ก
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 ค่ะตัดกับสนามแม่เหล็กทำให้สนามแม่เหล็กเกิดการเปลี่ยนแปลงและผลิตอะไรออกมา
ผลิตไฟฟ้า
ผลิตไฟฟ้าออกมาเห็นไหมคะเก่งมากค่ะลูก อันนี้ยังไม่ได้เรียนเลยนะคะเด็กๆก็มีความรู้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ดูนะคะภาพนี้ก็คือไดนาโมนะคะใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าไดนาโมคือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเองนะคะมันจะทำงานโดยอาศัยหลักการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงนะคะที่อยู่ข้างใน นะคะตัดกับสนามแม่เหล็กแสดงว่ามันต้องมีแม่เหล็กด้วยนะคะ
แล้วค่ะครู
เมื่อขดลวดทองแดงตัดกับสนามแม่เหล็กมันก็จะทำให้สนามแม่เหล็กที่อยู่ข้างในเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ นี่คือไดนาโมค่ะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ โอเคให้เด็กๆตอบให้คุณครูให้เวลา2 นาทีค่ะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูดูก่อนนะลูก ใครที่ยังไม่ได้ทำรีบทำเลยนะคะ เด็กอย่าให้มีงานค้างนะลูกนะอาทิตย์หน้าลูกจะต้องเอางานมาส่งคุณครูนะคะ วันที่29ค่ะ เตรียมงานด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปว่ามีวิชาไหนที่ต้องเอามาส่งนะลูก นะคะ จะให้เวลาเพื่อนๆก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูแคปไว้ด้วยเดี๋ยวจะได้ส่งไปในไลน์ห้องแต่ละห้องนะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างเนาะเพราะว่ามีหลายคนที่ ไม่ได้เข้ามาเรียนกับเรา
ครูครับผมทำดอกไม้มาสองอันเลยอะดอกไม้
ครับผมนะคะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่
คร
เสร็จ
ับ
ะ
แล้วอ้าวเสร็จแล้วเราไปต่อนะลูกนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูนะคะเราจะเรียนรู้เรื่องของไดนาโมนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไร อ้าวดูนะคะ นี่ไงคะไดนาโมนะคะไดนาโมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมคือสิ่งเดียวกันนะลูกนะคะ ตัวนี้คือไดนาโมนะคะ สิ่งสำคัญหรือส่วนประกอบที่สำคัญของไดนาโมก็คือขดลวดทองแดงค่ะลูกเห็นไหมคะ มีขดลวดทองแดงมันพันรอบๆแกนตรงนี้ค่ะ สองฟากเลยเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะขดลวดทองแดงเป็นเส้นแบบนี้นะคะ มันพันแบบนี้แสดงว่ามีจำนวนรอบเยอะเลยเนาะมันจะต้องมีผลต่ออะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็คือแท่งแม่เหล็กค่ะลูก แท่งตรงกลางเนี่ยคือแท่งแม่เหล็ก นะคะแท่งแม่เหล็กที่อยู่ใน ไดนาโมมันจะหันขั้วแม่เหล็กขั้วต่างกันเข้าหากัน แม่เหล็กขั้วต่างกันเข้าหากันแสดงว่ามันหันขั้วอะไรเข้าหากันคะ
N กับ S ครับ N
เก่งมากขอบใจมากค่ะขั้ว N กับขั้ว S ขั้ว N คือขั้วอะไรคะ
วัน
คนเหนือค่ะ
ขั้วเหนือค่ะขั้ว S คือขั้วอะไรคะ
ว่า S ก็คือ
ใช่ค่ะ
คือขั้วใต้เก่งมากค่ะลูกจำได้เราเรียนเรื่องแม่เหล็กไปแล้วนะคะ แม่เหล็กที่อยู่ข้างในไดนาโมเนี่ยมันจะหันขั้วที่ต่างกันเข้าหากันนั่นก็คือขั้ว N กับขั้ว S นะคะ ไดนาโมทำหน้าที่อะไรนะคะเขาบอกว่าไดนาโมทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยอาศัยหลักการเหนี่ยวนำนะคะของแม่เหล็ก ไฟฟ้า แล้วมันถึงจะผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้เห็นไหมคะ อันนี้คือการทำงานของไดนาโมค่ะ สรุปแล้วไดนาโมมีหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะลูก อาศัยหลักการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ข้างในนะคะกับขดลวดทองแดง มันถึงจะเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมาค่ะ โอเค แล้วการผลิตไฟฟ้าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรไดนาโมผลิตกระแสไฟฟ้ามาได้อย่างไร เขาบอกว่านะคะ ไดนาโมจะทำงานได้หรือจะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ โดยมันจะต้องอาศัยการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงค่ะลูก ขดลวดทองแดงจะมีการเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็กค่ะ นะคะ เมื่อขดลวดทองแดงเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็กปุ๊บ มันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กนะคะบนขดลวดทองแดง และมันจึงจะผลิตกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดทองแดงออกมา นี่คือการผลิตกระแสไฟฟ้าของไดนาโมพูดง่ายๆก็คือ นะคะขดลวดทองแดงเกิดการหมุนหรือเกิดการเคลื่อนที่ตัดกับสนามแม่เหล็ก นะคะเพราะว่าสนามแม่เหล็กมันจะมีอยู่สองฟากใช่ไหมคะ แม่เหล็กขั้ว N กับขั้ว S นะคะหันขั้วที่ต่างกันเข้าหากันตรงกลางมันก็จะเกิดแรงดึงดูดหรือเราเรียกว่าสนามแม่เหล็กเพราะฉะนั้นถ้าเราหมุนขดลวดทองแดงตัดกับสนามแม่เหล็กตรงนั้นมันก็จะทำให้เกิดการผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ นี่คือการทำงานของไดนาโมในการผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาค่ะ เด็กๆมาดูตรงนี้นะคะว่าแล้วไดนาโมมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะคะ ดูนะคะไดนาโมมีส่วนประกอบที่สำคัญที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ก็คือ ขดลวดทองแดงนะคะขดลวดทองแดงตรงนี้นะคะขดลวดทองแดง เห็นไหมคะ แล้วก็สนามแม่เหล็กเด็กๆเห็นไหมคะอันนี้คือแท่งแม่เหล็กที่เราเรียนไปแล้วนะคะ N ก็คือขั้วเหนือ S ก็คือขั้วใต้เพราะฉะนั้นตรงกลางนี้มันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำของ แม่เหล็ก ที่เราเรียกว่าสนามแม่เหล็กนั่นเองนะคะอยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กเราจะมองไม่เห็นนะคะลูก แต่เราจะรู้ว่าการเหนี่ยวนำเวลาเราแม่เหล็กขั้วที่ต่างกันเข้าหากันมันจะมีการแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันเป็นแรงดึงดูดนี่แหละเขาเรียกว่าสนามแม่เหล็กนะคะ พอมันมีสนามแม่เหล็กอยู่ตรงกลางปั๊บ เราก็จะหมุนนะคะหมุนขดลวดทองแดงเพราะฉะนั้นขดลวดทองแดงตรงนี้มันก็จะมีแกนหมุนนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าแกนหมุนนะลูกแกนหมุนขดลวดทองแดง ตรงนี้เขาเรียกว่าขดลวดทองแดงนะคะตรงกลางนี้สนามแม่เหล็กสองแท่งนี้คือแม่เหล็กนะคะเห็นไหมคะมันจะต่อเชื่อมไปตรงนี้อะค่ะ ต่อเชื่อมไปยังวงแหวนสองตัวนี้นะคะ วงแหวนสองตัวนี้เป็นวงแหวนทองแดงสองวงเห็นไหมลูก นะคะ เมื่อเราหมุนขดลวดทองแดงตัดกับสนามแม่เหล็กตรงนี้มันก็จะเกิดการผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมา มันจะผลิตอย่างไรให้ดูที่หลอดไฟค่ะ นะคะพอเราหมุนนะคะเราหมุนแกนหมุนของขดลวดทองแดงปั๊บกระแสไฟฟ้ามันก็จะเกิดขึ้นนะคะตาม ขดลวดทองแดงตรงนี้นะคะเราก็ต่อเชื่อมไปยังหลอดไฟเพื่อที่เราจะเช็คว่ามันเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นจริงหรือไม่นะคะ กระแสไฟฟ้าเมื่อผ่านหลอดไฟมันก็จะผ่านออกมาทางนี้เขาเรียกว่าทิศทางกระแสไฟฟ้าเพราะนั้นทิศทางกระแสไฟฟ้าจะมี2ทิศนะคะ ทิศแรกคือไหลเข้าสู่หลอดไฟทิศที่2คือไหลออกจากหลอดไฟนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเราหมุนขดลวดทองแดงหลอดไฟก็จะสว่าง ถ้าเรายิ่งหมุนเร็วเท่าไหร่หลอดไฟก็จะสว่างมากเท่านั้นแต่ถ้าเราหมุนช้าหลอดไฟก็จะสว่างเพียงเล็กน้อย นะคะทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของไดนาโมมีใครจะถามอะไรคุณครูไหมลูก เปิดโอกาสให้ถามค่ะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ดูนะเดี๋ยวเราจะต้องทำแบบฝึกหัดจากตรงนี้นะคะ ส่วนประกอบไหนเขาเรียกว่าอะไรดูไว้ก่อน นะคะ ผ่านได้นะคะ โอเค ทุกคนทำสัญลักษณ์ผ่านใส่ครูกุ้งแล้ว ต่อไปเรามาดูนะคะว่าการหมุนของไดนาโม นะคะมีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะการหมุนของไดนาโมมี2แบบค่ะลูกแบบที่1คือการหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแม่เหล็ก นะคะแบบแรกก็คือ แท่งแม่เหล็กอยู่ด้านข้าง2ด้านเห็นไหมคะแบบที่1ตรงนี้นะคะแท่งแม่เหล็กอยู่ 2 ด้าน
ก็คืออันที่เราเรียนไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นคือแบบแรกค่ะลูก อันนี้นะคะโดยตรงกลางจะเป็นขดลวดทองแดงด้านข้างจะเป็นแม่เหล็กตรงกลางจะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้น เห็นไหมคะเราหมุนขดลวดทองแดงแกนหมุนตรงนี้มันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้แบบแรกนะคะ สังเกตง่ายว่าแบบแรกคือ ขดลวดทองแดงอยู่ตรงกลางแท่งแม่เหล็กอยู่ด้านข้างแต่เด็กๆมาดูแบบที่สองนะคะ เป็น แบบที่ เราจะหมุนแท่งแม่เหล็ก นะคะที่อยู่ระหว่างขดลวดทองแดงต่างจากแบบเมื่อกี้นะคะเห็นไหมคะตรงกลางจะเป็นแท่งแม่เหล็กค่ะลูกแต่สองข้างนี้จะเป็นขดลวดทองแดงค่ะ เราก็จะหมุนแท่งแม่เหล็กตรงนี้ มันก็จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ เพราะฉะนั้นการหมุนของไดนาโมมี2แบบ ก็คือแบบแรกขดลวดทองแดงอยู่ตรงกลางแท่งแม่เหล็กอยู่ด้านข้าง แบบที่2แท่งแม่เหล็กอยู่ตรงกลาง นะคะขดลวดทองแดงอยู่ด้านข้าง พอจะเข้าใจไหมคะ ทำสัญลักษณ์ให้ดูหน่อยสิ
เข้าใจค่ะ
โอเคมี2แบบนะลูก
เข้าใจครับ
นะคะแค่สลับกันว่าอะไรอยู่ตรงกลางอะไรอยู่ด้านข้างนะคะทั้งสองแบบนี้ก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้นะคะ ไป เอามาดูปัจจัยในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะโดยไดนาโมจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง นะคะ ขึ้นอยู่กับอันแรกก็คือความเร็วในการหมุนค่ะเมื่อกี้ครูกุ้งบอกไปแล้วนะคะถ้าเราหมุนขดลวด แบบช้าๆไฟฟ้าก็จะเกิดน้อยค่ะแต่ถ้าเราหมุนขดลวดแบบรวดเร็วไวไฟ กระแสไฟฟ้าก็จะผลิตออกมามากค่ะ นี่คือปัจจัยแรกนะคะ
ครูครับถ้าเกิดหมุนแบบจนมันหลุดเลยอะ
อยู่ที่ความเร็วในการหมุนค่ะ
ครูคะถ้าสมมุติว่ากังหันลมหมุนช้าก็จะ
ครับ
ได้พลังงานน้อยแต่ถ้าหมุนเร็วจะได้พลังมากใช่ไหมคะ
เกิด ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ เข้าใจไหมคะข้อแรกปัจจัยแรกเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
กระแสไฟฟ้าจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการหมุนนะคะถ้าหมุนเร็วไฟฟ้าก็จะเกิดมากหมุนน้อยไฟฟ้าก็จะเกิด
เข้าใจค่ะ
หมุนช้าไฟฟ้าก็จะเกิดน้อยเหมือนที่เด็กๆบอกว่าถ้ามีกระแสลมพัดแบบนิดหน่อยเองไม่แรงเท่าไหร่กระแสไฟฟ้าก็จะเกิดนิดเดียวนะคะแต่ถ้าวันไหนกระแสลมพัดด้วยปริมาณที่สูงมาหน่อยกระแสไฟฟ้าก็จะเกิดมากเนาะ ต่อไปไปดูปัจจัยที่2นะคะ ปัจจัยที่2ขึ้นอยู่กับจำนวนรอบในการพันขดลวดทองแดงค่ะลูก เขาบอกว่าถ้าเราพันขดลวดทองแดงเนี่ยจำนวนรอบมากๆนะคะ มันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มาก แต่ถ้าเรา พันขดลวดทองแดงจำนวนรอบน้อย ไฟฟ้าที่ผลิตก็จะผลิตออกมาได้น้อย โอเคไหมคะ พอจะเข้าใจไหมลูก
ไม่กี่นาทีหนีเอง
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ อันแรกคือการหมุนนะคะ
นะครับ
อันที่สองคือการพันขดลวดทองแดงค่ะ ต่อไปปัจจัยที่3ค่ะลูก จำนวนเส้นแรงแม่เหล็กค่ะ เขาบอกว่าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กมากก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มาก จำนวนเส้นแรงแม่เหล็กน้อยก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อย นั่นก็คือขนาดของแท่งแม่เหล็กค่ะลูก ถ้าขนาดของแท่งแม่เหล็ก นะคะมีขนาดใหญ่เด็กๆเห็นเส้นแรงตรงนี้ไหมคะ เราเรียนมาแล้วว่าเส้นแรงแม่เหล็กออกมาจากขั้วเหนือวิ่งไปสู่ขั้ว ใต้เห็นไหมคะอันนี้คือเส้นแรงแม่เหล็ก ถ้ามีเส้นแรงเยอะๆนะคะไฟฟ้าก็จะผลิตได้มาก ถ้ามีเส้นแรงน้อยๆไฟฟ้าก็จะผลิตได้น้อย นะคะ สรุปแล้วปัจจัยที่มีผลต่อการผลิตกระแสไฟฟ้ามีแค่3อย่างเท่านั้นค่ะลูก 1 ลักษณะการหมุนหมุนเร็วเกิดไฟฟ้าเยอะหมุนน้อยเกิดไฟฟ้าน้อย 2 การพันขดลวดทองแดง ถ้าพันด้วยจำนวนรอบเยอะไฟฟ้าก็จะเกิดเยอะ พันด้วยจำนวนรอบน้อยไฟฟ้าก็จะเกิดน้อย และ3นะคะจำนวนเส้นแรงแม่เหล็ก
จำนวนเส้นแรงแม่เหล็ก
ใช่ค่ะ ถ้าเส้นแรงแม่เหล็กมากผลิตกระแสไฟฟ้าได้มาก เส้นแรงแม่เหล็กน้อยก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ น้อยค่ะ มีใครจะถามอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีไปอ้าวมาถึงแบบฝึกแล้วค่ะลูก มีใครจะถามอะไรก่อนที่จะทำแบบฝึกหน้าสุดท้ายไหมลูก มีไหมคะ
5 66
หน้า166
หน้าสุดท้ายแล้วใช่ไหมคุณกุ้ง
พร้อมหรือยังใช่ค่ะ พร้อมหรือยังคะ
เมื่อ
ค่ะ
กี้เราเคยเรียนมาแล้วเกี่ยวกับอันนี้อธิบายมาแล้วนี่ก็ง่ายอะสิครับ
อ้าว
อันนี้เราก็ตอบได้สิเพราะเราเรียนกับครูกุ้งเมื่อกี้นี้หนูจำได้อ่ยู่
พร้อมหรือยังคะ ใช ค่ะโอเคนะคะ เรามาดูแบบฝึกได้เลยนะคะลูก มี2ข้อค่ะ ข้อ1เลือกส่วนประกอบของไดนาโมที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7อ้าวโอเค ครูกุ้งถามก่อน ส่วนประกอบแรกตัวนี้คืออะไรคะ
หลอดไฟค่
หลอด
หลอด
ะ
ไฟค่ะ
ไฟ หลอดไฟถูกไหมเอ่ยเก่งมากค่ะหลอดไฟนะคะตัวนี้คือหลอดไฟนะคะเป็นตัวที่จะทำให้เราเห็นว่ามันเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาหรือไม่นะคะ หลอดไฟเขียนเลยลูก
นี้คุณครูครับ
ต่อไป
อันนี้มันอันตรายหรือว่าไม่อันตรายครับ
ต่อไป
ต่อไปวงแหวน
อะไรคะ
แหวน
ต่อไปวงแหวนทองแดงค่ะ
เบ
อัน
วงแหวนทองแดง
ต่อไปครูกุ้งชี้ก่อนค่ะ
วงแหวนทองแดง
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ชี้เข้ามาตรงนี้
วงแหวนทองแดง
คืออะไรคะ
วงแหวนทองแดงค่ะ
วงแหวนทองแดงค่ะ
วงแหวนโอ้ยเก่งมากเลย
แหวนทองแดง
วงแหวนทองแดงนะคะเขาผ่าเป็นสองซีกแล้วก็เลยเรียกว่าวงแหวนทองแดงผ่าซีกนะคะ เก่งมากลูกจำได้นะคะ
ครูกุ้งครับ ต่อไปเป็นแม่เหล็ก
โอเคนะคะ
ต่อไปเป็นแม่เหล็ก
ถ้าใครตอบไม่ได้กุ้งจะหักคะแนนเลยนะคะตัวที่สามนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ
ทำไมมันง่าย
แม่เหล็
คืออะไรคะแม่
จังเลยอ่ะ
ก
เหล็ก
แม่
แม่
ค่
เหล็
เหล็ก
ะ
ก
แม่เหล็ก
แม่เหล็กนะคะเก่งมากตรงนี้เนาะ
ครูกุ้งง่ายมากเลยอะค่ะ
ต่อไปก็คือสนามแม่เหล็ก
ลูก ต่อไป
ต่อไปสนาม
ชี้
สนามแม่
แม่เหล็ก
ตรงกลางระหว่างแท่งแม่เหล็กก็คือ
สนามแม่เหล็ก
สนามแม่เหล็กเก่งมากค่ะ
สนามแม่เหล็ก ต่อไปก็แกนหมุนนะ
ต่อไป อะไรเอ่ย
แกนหมุน
แกนหมุนต่อไป
แกนหมุน
หมุน
แกนหมุน
แกนหมุนนะคะแกนหมุนไม่ใช่แก่นนะคะแกนหมุนนะคะ
ขดลวดทองแดง ขดลวดทองแดง
สุดท้ายคืออะไรคะลูก
ขด
ขด
ขดลวด
ลวด
ลวด
ทองแดงค่
ทองแดง
ทองแดงชูนิ้วให้เลยนะคะชูนิ้วให้เลยเก่งมากค่ะนะคะสุดยอดเลยนะคะ
ะ
ให้เวลาเขียนก่อนนะคะ
ต่อไปก็มาตอบคำถามใช่ไหมครับครูกุ้ง
เดี๋ยวเขาจะมีอธิบายหลักการทำงานของไดนาโมอยู่นะคะ มีเวลาอยู่ค่ะลูก เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะคะเนาะ ตอนนี้เก่งมากเลยค่ะ เด็กแคปไปด้วยเดี๋ยวคุณครูขอแคปไปด้วยเดี๋ยวจะส่งให้ แต่ละห้องนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคลูกเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ โอเคค่ะ
หนูแคปไว้หนูจะไปบอกย่าว่าไดนาโมมีการทำงานอย่างนี้
ค่ะ ข้างล่างเขาบอกว่าให้อธิบายหลักการของไดนาโม นะคะ พอเราเติมส่วนประกอบแล้วนะคะไดนาโมมีการทำงานยังไงนะเมื่อกี้ครูกุ้งบอกไปแล้ว
เปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ
พลังงานไฟฟ้าค่ะ คุณครูครับการ์ตูนเขียนหน้าจอครับการ์ตูนเขียนหน้าจอ
ไดนาโมจะมีการ ครับการ์ตูนลบครับนะคะเด็กๆหลักการของไดนาโมก็คือไดนาโมจะมีการเปลี่ยน
เปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ
พลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า มันจะเปลี่ยนยังไงนะ มันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราหมุนอะไรนะลูก
ต่อเมื่อเราหมุนแกนหมุนค่ะ
หมุนแกนหมุนหมุนขดลวดทองแดงตัดกับอะไรนะ
ตัดกับ
ตัดกับ
สนามแม่เหล็กค่ะ
สนามแม่เหล็กนะคะมันก็จะเกิดไฟฟ้าขึ้นมาได้โอเคค่ะเพราะนั้นหลักการทำงานของไดนาโมง่ายๆนะคะก็คือการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงตัดกับสนามแม่เหล็กนะคะเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงมันก็คือ พลังงานกลใช่ไหมคะ พอมันเคลื่อนไปตัดกับสนามแม่เหล็กมันก็ผลิตไฟฟ้าออกมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงไดนาโมเด็กๆต้องเข้าใจว่ามันจะมีการเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นไฟฟ้า นะคะ สรุปแล้ว เราจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้เราต้องมีเครื่องมือที่เราเรียกว่าอะไรนะ
ไดนาโม
ไดนาโม
ไดนาโม ค่ะ
โอเค
ไดนาโม
หรือว่าเครื่องกำหนดไฟฟ้าค่ะ
เก่งมากค่ะหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะเดี๋ยวให้เวลาเพื่อนๆเขียนสัก1 นาทีนะคะฟรุตตี้เข้ามาละ โอเคเดี๋ยวถ้าใครเสร็จแล้วลองคิดคำตอบในใจนะคะ ข้อที่2ข้อสุดท้ายค่ะลูก ข้อที่2นะคะ ข้อที่2คุณครูถามว่าหากหันขั้วแม่เหล็กขั้วเดียวกัน เข้าใกล้กัน จะเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือไม่
ต้องเกิดกระแสไฟฟ้าสิค
ตอบได้เลยค่ะ
ไม่ค่ะ
ะ
หันขั้วเดียวกันเข้าหากัน จะเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือเกิดสนามแม่เหล็กหรือไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
ไม่เกิดเพราะอะไรคะลูก
เพราะมันเป็นแรงผลักกันครับ
โอเคค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแนวผลักกันค่ะ
ขั้ วเดียวกันในที่นี้ก็คือขั้ว N กับขั้ว N
มันเบื่อหน้ากันครับมันเบื่อหน้ากัน
ขั้ว S กับขั้ว S มันเบื่อหน้ากันมันก็เลยผลักกันพอมันผลักกันปั๊บมันก็จะไม่เกิดการเหนี่ยวนำหรือสนามแม่เหล็กขึ้นมาเลย นะคะเก่งมากค่ะ เพราะว่าถ้ามันจะเกิดการเหนี่ยวนำหรือสนามแม่เหล็กมันต้องหันขั้วไหนเข้าหากันคะลูก
ขั้ว
ขั้ว ต่างกันครับ
ขั้วต่างกันเก่งมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราหันขั้วเดียวกันเข้าหากันมันก็จะไม่เกิดนะคะลูกนะเพราะขั้วเดียวกันมันจะเกิดการผลัก นะคะขดลวดทองแดงหมุนยังไงมันก็ไม่มีการตัดกับสนามแม่เหล็กก็ไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้นะคะ โอเคให้เวลาทำงานเลยค่ะนะคะ เก่งมากลูก